สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
หากพูดถึงเนื้อแกะในประเทศไทย คนส่วนใหญ่มักจะมองว่า นอกจากเนื้อแกะจะมีราคาสูง และหาซื้อยากในตามท้องตลาดแล้ว ยังรวมไปถึงหากไม่รู้วิธีการทำวัตถุดิบเนื้อแกะที่ถูกต้อง รสสัมผัสของเนื้อแกะจะส่งผลให้มีกลิ่น อันเป็นเหตุให้คนไทยมักไม่นิยมในการรับประทานเนื้อแกะ แต่ถ้าหากเราเปิดใจและอยากลองลิ้มรสเนื้อแกะชั้นดีเยี่ยมและอร่อยมากที่สุดในโลก คงจะต้องนึกถึงเนื้อแกะออสเตรเลีย ที่มีเคล็ดลับความอร่อยจากการเลี้ยงดูอย่างพิถีพิถัน ในสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่มีอากาศบริสุทธิ์ ทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ และมีกระบวนการทำฟาร์มปศุสัตว์บนแนวความคิดแบบยั่งยืนทำให้ได้ผลิตภัณฑ์เนื้อแกะที่ไม่มีกลิ่นแต่มีรสชาติสัมผัสที่นุ่มนวลและมีรสเข้มข้นตามธรรมชาติ Gundagai Lamb ผู้นำอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ของประเทศออสเตรเลีย ที่มีการสืบทอดมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปี และเป็นแบรนด์แกะเพียงแบรนด์เดียวที่ให้เกรดแกะตามคุณลักษณะที่มีคุณภาพ รวมไปถึงคุณลักษณะที่สำคัญของแบรนด์ ในการทำงานร่วมกับเกษตรกรและความยั่งยืน และสำหรับความร่วมมืออีกก้าวระหว่าง Gundagai Lamb และจากโกต้าผู้คัดสรรวัตถุดิบอาหารที่ดีที่สุดจากทั่วโลกมาสู่ประเทศไทย และเป็นผู้จำหน่ายเนื้อแกะ Gundagai Lamb แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการคัดเนื้อแกะที่เป็นมากกว่าความพรีเมียม ในหมวด GLQ 5 Plus โดยผ่านการใช้เทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมรายแรกของโลก ในการคัดเกรดแกะแต่ละตัวให้ได้ตามเกณฑ์ที่วางไว้ รวมถึงลายที่อยู่บนเนื้อแกะด้วยเช่นกัน อีกทั้งยังเป็นการคัดสรรเนื้อแกะที่ไม่มีกลิ่นเหมาะสำหรับคนไทย และผู้เริ่มต้นทานเนื้อแกะได้เป็นอย่างดี สำหรับเนื้อแกะจาก Gundagai Lamb ได้ถูกการันตีผ่านงานดินเนอร์ wine pairing สุดหรูและ exclusive ที่รังสรรค์โดยเชฟมิชลินเซเลบริตี้เชฟชื่อดังของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นเชฟริวฟิออกเกจากร้านอาหารบูบายอแลงดูกัส เชฟเอียนเชฟกระทะเหล็กประจำประเทศไทย จากร้านอาหารคำหอม เชฟยาคุบผู้ชนะเชฟกระทะเหล็กปี 2019 จากร้าน Fast Lamb และเชฟแจ็คกี้ชาจากร้านเฮยยิน ภายใต้คอนเซปต์ Gundagai Lamb The Only Lamb to make the grade เนื้อแกะที่ได้รับการยกย่องในแวดวงอาหารว่าเป็นหนึ่งในเนื้อแกะที่ดีที่สุดในโลก